เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก ร่วมกับส่วนราชการและภาคส่วนเอกชนในจังหวัดบุรีรัมย์จัดกิจกรรมน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยพลตรีภัชรพล ศิริรักษ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก ร่วมกิจกรรมที่สำคัญได้แก่ พิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ พิธีวางพานพุ่มดอกไม้สด หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พร้อมทั้งเยี่ยมชมนิทรรศการ พระราชกรณียกิจของพระองค์ท่าน ณ ศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธาน